ดีบ่บูดเขาไง
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้วใจ channel ค่ะ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง
ติดตามเคยว่าจ้ะ
มื้อนี้ก็กินข้าวอีกแล้วจ้า
ติดตามเคยจ้ะ
ตำบักหุ่งจ้าต้มไก่จ้า
ถึงบ่ล่ะ ต้มเส้นให้เขากินน้ำ
หลายแนวจ้า
อ่ะสดบีบักซอง
จ้ามามาจ้าพี่น้องยายสาก็นั่งพี่รถนั่งเต็มๆรถเอ้า
ต้องหอมแต่ให้ปิ้งต้องซื่อๆก็เลย
อืม
หอมหอมหอมปิ้งถุง
โอ้ยเนาะ
แล้วยายสาเราว่าสิปิ้งสมเราอยู่ไส
มาปิ้ง
เอามากินยังไงสา
ดิบบ่
อืมดิบด้วย
เนาะ ผมตั้งแต่คนเด็ก
มักของดิบเนาะ
เออจักหน่อยนะ
ๆที่ถึงบ้านสองก็มักของฉัน
จักหน่อยมา
ให้เลอะให้เล็กน้อยเลอะ
สองบ่ถึง
เอาว่าต้องไปปอกหรอกไม่กินรส
มามามา
เอาอีหยัง ได้กินเลย
ตำบักหุ่งจ้ะ
เด้อจ้าเด้อ
สาวคิมไม่สาวพุ่น
บอกเขาจะออกเลยเป็นยัง บ้าจะหูจ้ะ เด้อจ้าเด้อ
บ่ได้ขอดที่หมาที่หาแล้วน้อย
เอาแม่ผู้ใดมักของดิบแม่
ขึ้นมาก็ใกล้เลยเด็ก
นี่อย่างอย่าถามหา เอาคือเฮ็ดจังได๋นี่อยู่
เอานั่งทำไมเนี่ย
มึงก็เฮ็ดให้กูติ
ใส่ของดิบแบบกวนหมู่
นี่มาตัดได้อย่างนี้
ยายซื้อใส่
เออมันจะขวบมันจะขวบ
ที่ต้องบ้าน
ยายสามันสมมากแล้ว
เพิ่นไปกินด้วย
ยังสม
ก็เปลี่ยนเลยทำไมเป็นเลย
อืมสมคักสมแน่ยายสา
มันไปเล็กน้อยเนี่ยไปสา
ไปเขาใช่ไหม
อืม
นี่ผู้ใหญ่บ่มักดอกเห็นน้อยๆเนี่ย
เอาสองเดียวได้สอง
น้องนะอ่ะกินที่ไรเขาเจ้าของน้องนั่น
คือจำเส้นเที่ยว
เขาไม่สั่นตัวสม
มีคุณได้ในหันตั้งสองอัน สองอันเลย
ว่างไว้ฟ้าหรือเผาไว้จ้ะ
สองอัน สอง
อืม
มา
สอง
เอาอันหนึงก่อน
ไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวแอบไม่ใช่
สอนมาของกัน
ตอนเขาก็หลายอยู่
เขาหยอดน้ำยางมาแล้ว
ไหนคือ
วันนี้
ไป
แม่ว่า
ไป
แม่ต้องเป็นเจ้านี่
อืม
มีตาเดียวนึง ไม่ตู้กับบ่จิต ข้าเมา เมาเราเดี๋ยวขึ้นอ้วน ตู้
จากเลย
ไม่กินไม่ขึ้นมันจะปวดกัน
ว่าขากูก็นุ่ง
เอาไปไหมน้ำใหม่ให้สาเอาไปผู้คนจิตทำไม
พาเพิ่นคือบ่เอิ้น FC กินนำแหน่
เพราะมันขี้หิวเขานั่นสิ
ข้าวเที่ยง
เชียงบาย
เที่ยงบ่าย
ผู้สาวเพื่อหาเลยเนาะ
หน้าตาส้มส้ม
มันปิ้งกินบ่ได้เด้มันส้มไป
เออ ส้ม ส้มสุดยอดเลย ยายคิมแซ่บอยู่
ไม่อ้วนผู้สาวติ
พูดตัวมาอย่างนี้ตัวมา สาวไว้แต่อ้วน
ก็อยากให้มันจบกันเด้ออ้วน
ปานพ่อรอเขาบอกว่ากันนั่นติ ลูกแค่ติ๊กติ โอ้ยยายอย่ามาว่า อย่ามารอคำว่าอ่อน ผมนะยาย ผมทันมีผู้สาวดอกว่าซั่น แม่นบ่ล่ะ ซั่นดอกว่า
พี่คิมจะบักนาวจากเปียงวะ
ส้มบ่
มันส้มคักแต่ว่า
หอยมันซืนเด้ บ่ส้มบ่ซืนเด้ ข้อยใส่หลายอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ได้ตำแหลก
นาวมันน้ำหลายขึ้นหยัง
แต่ไปหามาไว้เขาได้ตู้เย็นหลายมื้อละยังสา
ส้มไปเลย
มันเหี่ยวจนบ่แซ่บแล้ว
ส้มโพดบ่
ส้มไปเลยบ่แซ่บเลย มันเอา
ข้อยขี้นะ
ไม่ขึ้นว่า
บ่ขี้หลายมื้อละ บอกชื่อให้คือว่าพอดีเถอะ
เอามันพอดีแล้ว แต่มันยังส้ม
จะว่าแนวใด
บีบแล้วอีกสิบ่
น้ำเก่า
บักนาวสามเปียงเห็นบ่นั่น
บักนาวใส่หลายอยู่ แต่ว่าบ่ได้บีบ
เฮ้ย เดี๋ยวส้มไปฮะ
แซ่บๆ ตำบักหุ่งจังซื่น
ไปคนลูกน้องกินข้าว ลูกน้องมากินข้าวนำ
มื้อนี้มีลูกน้องมากินข้าวนำ
เพราะมันเขากินอยู่ ให้มันเด็กน้อยเขากินอยู่เป็นแต่แซ่บบ่แม่นสิ
เขาอายเนาะ
ก้าวคือกินข้าวเป็นแต่แซ่บใช่ปะ
แซ่บบ่อ้วนตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่เนาะอ้วนเนาะ
บ่เผ็ด
ส่วนเฮามันมี
มันมักต้องเผ็ดเผ็ด
จัดหนักเลยเถอะเว้ย
จัดหนักให้มันได้วีดอะ
ฟังเผ็ดเลย ผู้อื่นกินบ่เป็นเนี่ย
มันแซ่บเด้อคือ
ตอนเป็นแซ่บยัง
เผ็ดหลาย
น้ำเส้นอร่อย
หิวข้าวหลายจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอิ้นให้พี่น้องกินข้าวนำกัน <laughs> มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ ตำบักหุ่ง
ต้มไก่ ต้มเส้น
ต้มไก่ค่ะ ไว้นั่นล่ะ แม่อ้อยมันสิไปล้างให้ดอก
เก็บคนละพัน คนละพัน
แต่ตลาดปลาทูมีกินเด้อค่อย เพราะงานปิด
คือได้สั่งไก่เจ้า
ช้อนเพิ่นบ่มีช้อน
ทางไปเจ้าจะสั่ง
ไก่อันเขาขายโลเท่าไหร่
โลละ 100 เจ้าไปคั่วเอา ไก่ไหน
เขาขายให้พร้อมบ่
เขาขายให้ แต่ว่าเขาไปคั่วเอา
คั่วแบบไหน
เขาลกขนลกหยังให้ แต่ว่าเขาไปคั่วเอา
เขาบ่ไปหาบ่ยาก
คั่วเครื่องในเอามา
โอ้ หันเอาอยู่
เอาอยู่ เขาก็เอาอยู่
เขาบ่ได้เฮ็ดนะ เขาบ่ได้เฮ็ด เขาบ่เอา
ที่เป็นตัวมันสร้างเขาเลย
หันเอาอยู่
เอาตัวแม่เขาเอาตัวแม่มาให้ ค่อยว่าไปซื้อไก่พันธุ์
อ้าว พี่น้อง ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวแก้วใจแหน่จ้า สาวแก้วใจกินข้าวซะเบิดเกินมา สวัสดีจ้า